ขอเดชะ เจ้าใบ ตั้งใจทำร้ายองค์ราชบุตรเพทายจริง ทั้งที่รู้ว่าเป็นเจ้า ก็ตั้งใจทำร้ายพระพุทธเจ้าค่ะ
ขอบใจนะ คุณพระบดินทร์ เราเข้าใจความรู้สึกของเจ้า ซึ่งไม่ต่างอะไรกับเราณเวลานี้ เรายอมรับ ว่าราชบุตรเพทายของเราก็มีส่วนผิด แต่กฎกบินบ้านกบินเมืองก็มีอยู่ ต้องตั้งคงไว้คู่แผ่นดิน ในฐานะที่เจ้าใบ ทำร้ายราชบุตรของเราเพทาย ราชบุตรเพทายฟังพ่อให้ดี
รับราชองค์
พรุ่งนี้3 โมงเช้า นำเจ้าใบ สู่ตะแลงแกงประหารชีวิต
รับพระบัญชา
ไม่ ฟังฉันนะ ศาล เขาไม่ได้ปล่อยใบ แต่ศาล เขาจับเอง ตายลูก
เขาประหารชีวิตมึงไอ้ใบ
ไอ้ยาเยี่ยมเยี่ยม
เขาไม่ได้ฟันกันหรอกลูกเอ้ย เขาไม่ได้ปล่อยหรอกลูก เราช่วยไม่ได้หรอก
อย่าทำรูปร่างแบบนี้
มันจบแล้วไหมเอ้ย เราผิดจริง ก็ต้องยอมรับความจริงนะไหม
โอ้ย ไม่ เอาอีกแล้วนะ ทำไม
ตอนนี้ ให้ฝากดูแลพวกบ้างครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะลูก ทุกสิ่งทุกอย่างแม่อโหสิให้ ส่วนพ่ออ้น แม่สัญญาว่าแม่จะดูแลแทนไป
ฉันสัญญา ฉันจะดูแลเจ้าอ้นเอง ใบไม่ต้องห่วง
เมื่อทุกอย่าง เป็นไปตามคำสั่ง
ไปทะลุ
ถ้าอย่างนั้นขอเชิญพระบิดาเข้าพัก ทหาร จับตัวไอ้ใบ ขึ้นสู่ตารางแกนบัดนี้
ไปเอ้ย
พรุ่งนี้เจอกันที่ลานประหาร